สุขภาพดีกับลานถั่งเช่า เอส วัน สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลานถั่งเช่า เอส วัน อยากสุขภาพดี ต้องทานลานถั่งเช่า เอส วัน
สมุนไพรในร้านถั่งเช่า เอส วัน มีตั้งถั่งเช่า เห็ดหลินจือ กระดูกอ่อนปลาฉลาม แครนเบอรี่ ทับทิมสกัด คอลลาเจน สารสกัดจากเมล็ดองุ่น และลูทีน ถึงเวลาหรือยังล่ะครับ ที่ท่านต้องดูแลสุขภาพตัวเอง ให้ร้านถั่งเช่า เอส วัน ดูแลคุณ และคนที่คุณรัก
โปรโมชั่นเพื่อสุขภาพลานถั่งเช่า เอส วัน หนึ่งกระปุกราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท สาม กระปุกแถมฟรี สอง กระปุกรวมเป็น ห้ากระปุก ราคาพิเศษ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น จากราคาปกติ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท หก กระปุกแถมฟรี สาม กระปุกรวมเป็น เก้า กระปุก ราคาเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้น จากราคาปกติ แปดพันสิบ บาท ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสุขภาพดีกับลานถั่งเช่า เอส วัน ค่ะ วันนี้ก็อยู่กับพี่มิ้งและทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเจอกี่ทีกี่ทีก็สวยนะคะ เราสองคนเลยนะอ่าสวยไม่พอต้องสุขภาพดีด้วยนะคะพี่มิ้ง
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่าที่มาตอบโจทย์คุณผู้ชมแล้วก็อยู่ในใจทุกคนนะคะ มาจนถึงเข้าสู่ปีที่เจ็ดแล้วนะ
โหเจ็ดปีแล้วเหรอคะ
เจ็ดปีแล้วค่ะนะคะ บอกได้เลยว่าถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้นานขนาดนี้แน่นอนนะคะ แล้วก็รวมไปถึงสมุนไพรของเรา เราเน้นทุกครั้งค่ะว่าจะต้องเป็นเกรดพรีเมียม พี่มิ้งคะ ในยุคปัจจุบันในช่วงเนี้ยตอนนี้เลยโรคเยอะแยะมากมายจริงๆนะที่ทุกคนเนี่ยมีโอกาสเสี่ยงที่จะเจอและเป็นอยู่
แล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ยังไงล่ะคะ ให้มีความสุขไปอีกยาวไกลโดยที่มีสุขภาพดี แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บค่ะ
แล้วโรคต่างๆเนี่ยที่ทุกคนมีโอกาสเสี่ยงมีอะไรบ้างคะพี่มิ้ง
โหยแล้วโรคที่เป็นกันมากนะคะก็คือโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคเกาต์โรคความดันโรคอัมพฤกษ์อัมพาตมือเท้าชารูมาตอยด์เส้นเลือดตีบตันแล้วก็ยังมีโรคที่เกิดจากไวรัสทางลมหายใจด้วยค่ะโรคเยอะแยะมากมายพวกนี้ทำให้สุขภาพของเราเนี่ยบั่นทอนไปเรื่อยๆค่ะน่ากลัวมากเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเกิดใครนะคะที่บอกโอ้โหโอกาสเสี่ยงขนาดนี้เราจะปล่อยให้โอกาสเสี่ยงเหล่านี้มาเผชิญกับตัวเราเหรอให้เราเป็นเหรอไม่ได้อืม
เราก็ต้องหาทางนะคะว่าเราจะอยู่โลกนี้ได้ยังไงอย่างมีสุขภาพดีถูกไหมคะ
ใช่แล้วค่ะสุขภาพดีไม่พอเราจะต้องมีความสุขด้วยนะคะไปแบบนานๆเลยอยู่กับลูกกับหลานไปแบบนานๆนะคะเพราะว่าต่อให้คุณรวยล้นฟ้าแค่ไหนก็ตามแต่สุขภาพคุณไม่ดี
ค่ะ
นั่นก็ไม่มีความสุขไม่มีความหมาย เพราะฉะนั้นนะคะในวันนี้ค่ะทิพย์ถึงอยากจะมาตอบโจทย์แล้วก็มาตอกย้ำสักนิดนึงละกันสำหรับหลายคนที่มีข้อสงสัยว่าผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่า เอส วัน ต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปตามท้องตลาดยังไง
ค่ะ
มาเข้าเรื่องนี้ก่อนเลยละกัน สิ่งแรกเลยเนี่ยทุกคนก็ต้องหาความปลอดภัยนั่นก็คือ อย.ถูกไหมคะ
ค่ะ
อย.เรามีค่ะคุณผู้ชมคะจดแจ้งชัดเจนมาก และเราก็มีนะคะความมาตรฐานของโรงงานนั่นก็คือ จี เอ็ม พี ค่ะ เราด้านนั้นนะคะได้ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐานนะคะ แต่ที่เป็นไฮไลท์จริงๆของเราเลยนั่นก็คือส่วนผสม
ค่ะ
อ่ะส่วนผสมของเรานั้นนะคะคือเน้นในเรื่องของเกรดดีเกรดเยี่ยมคือ
เกรดพรีเมียมไปเลย
ถูกต้องเกรดพรีเมียมถ้าเกิดกินแล้วเนี่ยคือคุณจะต้องได้รับประโยชน์สูงสุดของสารสกัดนั้นๆ
ค่ะ ด้วยสมุนไพรทั้ง แปด ชนิดนี้นะคะ ช่วยป้องกัน บำรุง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้น อันนี้เนี่ย แปด ชนิดนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ
อย่างเช่นอะไรบ้างนะคะ ถั่งเช่าจากไหน
ค่ะ ถั่งเช่านี่นะคะ
อ่าจากทิเบต
จากทิเบต อือฮึ
ถั่งเช่าทำไมจะต้องเป็นทิเบตเพราะว่าถั่งเช่าเนี่ยเยอะแยะมากมายจริงๆค่ะ
ค่ะ
ในบ้านเราก็มีนะถั่งเช่าแต่ว่าจะเป็นถั่งเช่าที่ถูกเพาะปลูกขึ้นมาเป็นถั่งเช่าสีทอง
ค่ะ อื ม
หรือที่เรียกว่าเห็ดสีทองแต่ว่าเราเลือกนะคะเป็นถั่งเช่าที่เชื่อว่าดีที่สุดนั่นก็คือถั่งเช่าทิเบตอ่าส่วนเห็ดหลินจือเราก็คัดเอาสกัดออกมาแบบเข้มข้นมากๆนะคะ
เห็ด ค่ะ
แล้วก็เป็นเกรดที่ดี รวมถึงคอลลาเจนที่เรานั้นนำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีนะคะเป็นกระดูกอ่อนปลาฉลาม ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ฟังดีๆค่ะ บอกได้เลยว่ากระดูกอ่อนปลาฉลามยังไม่ได้ไปอยู่ในผลิตภัณฑ์อื่นๆในท้องตลาด
อืม หูยน้องทิพย์ทางเลือกตอนนี้นะมีมากมายเลยแต่จะบอกให้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นยุคของสมุนไพรค่ะเป็นทางเลือกเพื่อสุขภาพที่ทำให้สุขภาพนี่ดีขึ้นมากจริงๆค่ะ
แล้วที่สำคัญไปมากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมคืออะไรรู้ไหมแคนเบอรี่เหมาะมากในช่วงนี้เหมาะกับทุกคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้
ค่ะ
เพราะว่านะคะสารสกัดจากแคนเบอรี่เขาจะมีสารฟลาโวนอยด์ที่ที่พูดอยู่ทุกครั้งนะคะ
อืม
สารสกัดนี้เขามีประโยชน์ยังไง เขาจะไปช่วยต้านเชื้อไวรัสต่างๆนะคะแล้วก็จะไปช่วยลดการอักเสบ แล้วก็จุดไหนที่มีอาการอักเสบ อย่างเช่นอุ๊ยปวดหัวเข่าแบบเรื้อรังจังเลยอ่ะปวดขาปวดน่องปวดตะตุ่มปวดอะไรก็แล้วแต่เรื้อรังอ่ะเขาจะไปช่วยลดและบรรเทาอาการนั้นให้ดีขึ้น
อืม ค่ะ อืม
อ่าและนอกจากนั้นอันนี้พี่มิงชอบมากหลังไมค์นี่คือพูดตลอดเวลาสารสกัดจากทับทิมใช่ไหม
<laughs> ทับทิม
นะคะแล้วก็มีสารสกัดนะคะจากเมล็ดองุ่นค่ะที่เขาช่วยต้านอนุมูลอิสระมีวิตามินซีสูงนะคะก็กินแล้วจะผิวพรรณ
ค่ะ ผิวพรรณดี
อ่า
แล้วก็ยังมีคอลลาเจนด้วย
ใช่คือต้องบอกว่าคอลลาเจนของเรานั้นเนี่ยบางคนบอกอุ้ยใส่คอลลาเจนจะต้องแบบเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณแน่นอน
อืม
มันได้ไหมมันได้ค่ะคุณผู้ชมคะผิวพรรณได้แน่นอนแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้มากกว่านั้นนั่นก็คือ
ได้
เข่าข้อข้อต่อต่างๆ
ชอบ
เอาเอางี้ดีกว่า ข้อต่อต่างๆ
ค่ะ
ดีกว่านะคะ เพราะว่าคอลลาเจนตัวนี้เขาจะไปเพิ่มน้ำนะคะที่อยู่ตามข้อต่างๆ
อืม
ลดการเสียดสีเช่น
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณนะคะมีคุณพ่อคุณแม่ที่ชอบบ่นว่าปวดหัวเข่าจังเลย ปวดขาจังเลยนะคะ นั่นคือกระดูกกับกระดูกเนี่ยมันเกิดการเสียดสีกันพอเสียดสีกันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกเจ็บ
เจ็ดสีกัน
มันจะรู้สึกปวด เพราะว่าทิพย์เองก็เคยเป็นเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำหล่อลื่นตรงใต้ตรงตรงระหว่างข้อมันน้อยลงถูกต้องค่ะ
ข้อเนี่ยมันน้อย
เพราะฉะนั้นตัวคอลลาเจนค่ะเขากินเข้าไปปุ๊บเขาจะไปเพิ่มนะเขาจะไปเพิ่มน้ำใช่เพิ่มน้ำหล่อลื่นที่ข้อค่ะ
เพิ่มน้ำตรงข้อ
และจะทำให้การขยับร่างกายหรือข้อต่างๆเนี่ยดีขึ้น และลดการเสียดสีระหว่างกระดูกกับกระดูกได้ดีขึ้น นี่คือประโยชน์ของคอลลาเจนที่เราเลือกมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่า เอส วัน นั่นเองค่ะ
อยากจะบอกว่าลานถั่งเช่า เอส วัน เนี่ยนะคะ เป็นทางเลือกที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วยป้องกันบำรุงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้นค่ะ ขอแนะนำเลยนะคะ
หลายคนค่ะ อาจจะแบบโหฟังแล้วเนี่ยหุยราคาต้องแพงแน่เลย บอกได้เลยว่า ไม่แพง
มีราคาโปรโมชั่นดีๆสำหรับคุณผู้ชมนะคะ
อ่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเข้าสู่เบรกหน้าทิพย์ขออนุญาตพูดถึงในเรื่องของโปรโมชั่นสักนิดนึงละกันค่ะ
อืม
เพราะว่าโปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นที่ตอบโจทย์มากๆ ถ้าคุณไม่สั่งถือว่าพลาดมากๆพลาดมากจริงๆค่ะอ่ะโปรโมชั่นของเรานะคะ
พลาดมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นบาร์ใหญ่ๆนะคะ ที่หน้าจอเลยค่ะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ซื้อสามกระปุกค่ะ แถมฟรีไปเลยสองกระปุก
ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เฉลี่ยต่อกระปุกนะคะ คุณผู้ชมคะอยู่ที่กระปุกละสามร้อยหกสิบบาทเท่านั้น ซึ่งจากปกติ ห้ากระปุกเนี้ยคุณจะต้องจ่ายในราคา สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้คุณจ่าย หนึ่งพันแปดร้อย บาท ส่งฟรีไม่มีค่าจัดส่ง แต่ถ้าเกิดคุณนะคะกินกันทั้งครอบครัวกินเป็นประจำอะไรเงี้ยหรือว่าจะซื้อไปเป็นของขวัญของฝากก็ได้นะคะในทุกเทศกาลได้หมดโปรโมชั่นนี้ซื้อหกกระปุก
ใช่ ใช่ค่ะ
แถมฟรีสามกระปุกในราคาเพียงแค่
สามพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ได้ทั้งหมด เก้ากระปุกนะคะ โดยปกติคุณจะต้องจ่ายอยู่ที่ แปดพันสิบ บาทนะคะ วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้น ส่งฟรีไม่มีค่าจัดส่งเช่นกันค่ะ เอาเป็นว่าใครสนใจยังไงก็สามารถโทรไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
ค่ะ
และสั่งซื้อได้เลยนะคะ
อุ๊ยน้องทิพย์ และที่สำคัญเลยนะ ลานถั่งเช่า เอส วัน เนี่ยได้รับความนิยมจากผู้ที่อยากมีสุขภาพดีมามากกว่า เจ็ด ปีแล้ว พี่แนะนำเลย
แต่ว่าในช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมห้ามพลาดเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญยัง
เป็นใครเกิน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 หน่อย
เอิ่ม เป็นนักแสดง
อืม
ชื่อว่าอาตู่ แต่อาตู่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า
อ่า ได้เลยค่ะ ซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ประสบกับปัญหาเรื่องของสุขภาพมาก่อน จนได้มาเปิดใจได้ใช้ผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่า เอส วัน จนสุขภาพณปัจจุบันนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆ แต่ว่าจะดียังไงติดตามให้ได้ในช่วงหน้าพักก่อนสักครู่ค่ะ
ดิฉันเคยป่วยเป็นโรคไตนะคะ ก็นอนไม่ค่อยจะหลับแล้วก็จะง่วงอ่อนเพลียตลอดเวลา วิงเวียนศีรษะบ่อยๆ แล้วก็สังเกตตัวเองเนี่ยเวลาปัสสาวะเนี่ยจะมีสีขุ่นกระปิดกระปอยตอนกลางคืนเนี่ยปัสสาวะบ่อยมากต้องลุกเข้ามาเข้าห้องน้ำบ่อยๆ นอนก็ไม่ค่อยหลับมือกับขาเนี่ยบวม สายตาก็ผิดปกติมองอะไรไม่ค่อยชัด ปวดเอว ปวดหลัง คือตอนนั้นแย่มาก น้ำหนักก็ลดลง กังวลใจแล้วต้องทำยังไงดีก็เลยไปปรึกษาหมอ พอไปพบหมอเนี่ยนะคะหมอก็บอกว่าอ่าไตของเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาเข้าระยะที่สามแล้ว ไตเนี่ยหมอบอกว่าทำงานได้เพียงแค่ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วินิจฉัยเนี่ยก็คือเหมือนว่าเป็นภาวะไตเสื่อมปานกลาง อาการมันก็คือแบบมีอาการบวมน้ำโลหิตจาง พอฟังหมอพูดมาแล้วเครียดมากเลย พอดีไปเห็นในโฆษณาว่าตอนนี้ถั่งเช่ามันดัง แล้วตัวไหนเนี่ยที่มันจะดีเพราะว่าถั่งเช่าเนี่ยมันมีเยอะมาก หลังจากที่เราพิจารณาหลาย ๆ ตัวแล้วนะคะ เราก็เลยตัดสินใจเลือกลานถั่งเช่า เอส วัน ค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของถั่งเช่าเนี่ย สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ซึ่งมีปริมาณเยอะ เยอะกว่าท้องตลาดที่เราศึกษามา ก็เลยคิดว่าถ้าเยอะกว่าเนี่ยต้องดีกว่าแน่นอน ปรากฏว่าหลังจากที่กินตัวนี้ลานถั่งเช่า เอส วัน เนี่ยไปได้ ห้า เดือน อาการที่บวมน้ำ ปัสสาวะกระปิดกระปอย เหนื่อยง่าย นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยดีขึ้นมากเลย ความดันก็ปกติไม่สูงแล้วเริ่มลดลง คือแค่นี้ก็โอเคกับชีวิตที่ผ่านมาที่อากาศอาการแย่ค่ะ เพราะว่าตอนก่อนเนี่ยทรมาน แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้นนอนหลับมากขึ้น ถ้าเกิดว่าใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะคะ ลองทานตัวนี้ดูนะคะ ลองศึกษาดูเพราะตัวนี้เนี่ยมีถั่งเช่าถึง สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ ยังไงลองทานดูลานถั่งเช่า เอส วัน ค่ะ รับรองว่าได้ผลแน่นอนค่ะ
กินลานถั่งเช่า เอส วัน เพื่อป้องกัน บำรุง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้น
ถ้าวันนั้นเนี่ยเราไม่ตัดสินใจทานลานถั่งเช่า เอส วัน นะคะ คงไม่มีชีวิตที่ดีแบบวันนี้ อาการคงไม่ดีขึ้นแบบวันนี้
สวัสดีค่ะ อีจันนี่มีอาการของกล้ามเนื้ออ่อนแรงมือข้างซ้ายเป็นตะปีหาเก้ามาค่ะซ้ายนี่จะจับของก็จับหยังก็หลุดเออตกใจก็เลยมันนวดก็บ่ดีขึ้นค่ะ คือคนเป็นรอยล่ะค่ะ หายใจก็บ่ออกก็บ่ได้ขายของมาเกือบปีละค่ะมือซ้ายข้างนี่ล่ะหยิบหยิบเนื้อหยิบของก็บ่ได้เลยค่ะ ไปหาหมอ หมอบอกว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนล้าค่ะ มือซ้ายกับไหล่ซ้ายโอ้ยตาย คือว่าสิเป็นอัมพฤกษ์บ่นอ คือบ่อยากเป็นคนลอยแน่ ปีหาเก้าเห็นโฆษณาทีวีลานถั่งเช่าเอสวัน เขาบอกว่ากินแล้วมันซอยเหลืออัมพฤกษ์อัมพาตคนที่ว่าเจ็บปวดแขนเป็นเก่ามันสิดีขึ้น ก็เลยบ่ซาก็เลยบ่รีรอเลยเฝ้าซื้อเลย กินมาได้เห็นผลเลยประมาณสามเดือน มันหายใจสะดวก คือจังเลือดลมมันดีแล้วก็อาการมือใส่มันบ่มีแห้งจับหยังก็บ่ได้ มันเริ่มกำได้เอ้ามันดีขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวนี้มันก็กำได้จับของได้กินมาตอนนี้สามปีแล้วค่ะ จับเนื้อก็ได้ค่ะ แต่ก่อนจับแล้วมันหลุดมือเดี๋ยวนี้จับได้แล้วค่ะ โอ้ยบ่เชื่อก็ต้องเชื่อผู้ใดเป็นรอยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตลองเบิ่งเด้อคันอยากหายแบบดิฉันลองกินเบิ่งเด้อลานถั่งเช่าเอสวัน
กินลานถั่งเช่า เอส วัน เพื่อป้องกัน บำรุง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ และฟื้นฟูร่างกายให้ดีขึ้น
บ่คิดบ่ฝันเลยว่าสิกลับมาใช้มือข้างซ้ายได้คือเก่ากินเด้อค่ะลานถั่งเช่า เอส วัน
โปรโมชั่นเพื่อสุขภาพลานถั่งเช่า เอส วัน หนึ่ง กระปุกราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท สาม กระปุกแถมฟรี สอง กระปุกรวมเป็น ห้า กระปุก ราคาพิเศษ หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น จากราคาปกติ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท หก กระปุกแถมฟรี สาม กระปุกรวมเป็น เก้า กระปุก ราคาเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้น จากราคาปกติ แปดพันสิบ บาท ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
อย่างที่เกริ่นไว้ในเบรกที่แล้วนะคะ ว่าวันนี้มีแขกรับเชิญนะคะ ซึ่งเป็นนักแสดงหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวนะคะ ขอต้อนรับอาตู่พงษนาถค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ คุณอาเป็นคุณอาแล้วเหรอคะ
ธรรมชาติทำอันตรายผมไม่ได้หรอกครับ เพราะผมให้ร้านถั่งเช่า เอส วัน ดูแลตัวผมเอง
แหมพูดซะขนาดนี้อยากจะรู้อายุเลยถามได้ไหมคะอายุเท่าไหร่
เออถ้าอยากจะรู้ก็ต้องทายกันมานะ
ถ้าเกิดทิปทายนะคะคงจะเป็นพี่ที่ไม่กี่ปีอ่ะสักประมาณสี่สิบแล้วกันค่ะ
อืมแล้วน้องมิ้นล่ะครับ
มิงว่าน่าจะโตกับมิงนิดหน่อย
อืม
สี่สิบสี่
<laughs>
อ๋อเท่าไหร่ล่ะคะ
หยุด <coughs> หกสิบห้าแล้วครับ
โห
โอ้ย
หกสิบห้าแต่ยังดูแข็งแรงอยู่เลยค่ะดู smart มากเลยเพราะฉะนั้นนะคะเคล็ดลับในการดูแลตัวเองจะต้องมีมากอย่างแน่นอน
คุณอาคะ อายุมากขึ้นมีผลต่อสุขภาพยังไงบ้างคะ
พออายุผมมากขึ้น ไม่รู้เป็นอะไร โรครุมเร้าทุกอย่างมาเป็นแพ็กเกจเลย ทั้งปวดหัว เหน็บชา ไมเกรน ความดัน มันมารุมเร้ากันเต็มไปหมด เราจะทรมานตัวเองไปแบบนี้ต่อไปไม่ได้
และนอกจากความดันไมเกรนเนี่ยตามมาได้ยังไงคะ
ไม่ คือช่วงนั้นผมอาจจะเป็นคนที่นอนไม่ค่อยหลับด้วย
อืม
นะครับ มันรู้สึกว่าจะตื่นกลางดึกอยู่เสมอ
อ๋อ
แถมยังมีมือมือเท้านี่ชาตลอดเวลา
โอ้นี่เป็นเป็นหลายโรคเลยนะคะ
หลายโรคก็มาเป็นแพ็กเกจเลย
อ๋อ อ๋อเพราะ
อืม
ครับ
ว่าเนื่องจากที่เป็นเพราะว่าคุณอานอนน้อยแล้วทำให้เป็นไมเกรนแล้วมันก็เลยไปทำลายระบบการไหลเวียนของเลือดหรือเปล่าคะ
ถ้าถ้าถามว่านอนน้อย
อืม
ถ้าเอาเอาช่วงเวลามาต่อต่อกันมันก็ได้เยอะแต่มันชอบตื่นเป็นช่วง
อา
อืม
อ๋อ
ๆนอน
นอนไม่
หลับๆ
มันนอนไม่ไม่
ยาวไม่ลึก
ตื่น
ลึกหลับไม่ลึกอะครับ
ไม่ลึก
ๆ
ครับครับ
ค่ะ
อ๋ออุ๊ยแต่คนเป็นเยอะมากเลยนะพี่มิ้งคนที่แบบหลับๆตื่นๆตื่นกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยบางคนตื่นปุ๊บไม่นอนเลยนะ
ครับ ครับ ผมผมผมคิดว่าสาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้มีส่วนของคืออากาศในบ้านเรา
ค่ะ
ที่มันมีมลพิษภาวะมันเยอะขึ้น อันที่สองก็คืออาหารที่เรารับประทานกันเข้าไปเนี่ย
อืมค่ะ
มันเป็นอาหารที่มันมันแปรรูปมันมีสารเคมีมีอะไรเข้ามามากมาย
อืมแต่เค็ม ใช่
บางทีที่ทานเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันมันไม่ balance กัน
แล้วอย่างงี้คือเรามีความกลัวหรือว่ากังวลไหมคะว่าเอ๊ะเราจะเป็นโรคอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
<laughs> ไอ้เรื่องความกลัวกังวลมันมีมีแน่นอนนะครับเพราะว่าหนึ่งผมจะต้องไปเสียเงินรักษาตัวเอง
ค่ะ อืม
ค่ะ
เข้าโรงพยาบาลเข้าหาหมอแล้วคนข้างแบบ ครอบครัวภรรยาเนี่ยก็เป็นห่วงเราด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วตู่นี่กลัวโรคอะไรที่สุดคะ
ก็มันมัน
กลัว กลัวโรคไหนที่สุดคะ
<laughs> มันก็กลัวอะไรกลัวโรคความจนมั้งครับ
เอ๊ะ
<laughs>
มันก็กลัวทุกโรคแหละครับเพราะว่าถ้าโรคมันมาแล้วก็
<laughs>
อืม
คงไม่มีความสุขหรอกครับ
ค่ะ
เออ
ใช่ไหมฮะ
เออ ก็จริงนะคะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ครับ อันประเสริฐ
อืม
จริง ๆ แต่ว่า
ตามตามนั้นเลย
แต่บางทีอะเวลาเราอายุมากขึ้นน่ะ เราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะคุณอา กับการที่เราจะต้องไปเผชิญกับความดัน
ใช่
เบาหวาน หรืออะไรก็แล้ว
ใช่ใช่
ใช่
แต่
ใช่ใช่
ร้ายสุดเลยคนที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการที่เป็นโรคมะเร็ง อย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
อันนี้น่ากลัวมากเพราะว่าเพื่อนๆของผมนี่ที่ในวัยเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ก็พังงาบพังงาบอยู่ที่นอนอยู่หลายคนแล้วล่ะครับ
อื
อ๋อ
ม
ไปเยี่ยมทีไรผมก็ที่สะท้อนถึงตัวเองว่าสักวันเนี่ยเราต้องเป็นแบบเขาแน่นอน
อา
อืม
ค่ะ
เราจะทำยังไง
แล้วคุณอาเองเนี่ยมั่นใจในสมุนไพรมากน้อยแค่ไหนคะ
อืม
แรกๆผมบอกตามตรงเลยนะ ผมไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่ากินไปแล้วมันจะหายไหมมันจะดีไหมจะอะไรแล้วสมุนไพรเนี่ยมีหลายอย่างจริงเลยในในในทีวีที่โฆษณากัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนกระทั่ง เมื่อประมาณปีหกหนึ่ง
ค่ะ
อืม
มีเพื่อนคนหนึ่ง เข้ามาบอกว่าเฮ้ย พี่ตูลองทานนี่ดูสิร้านถั่งเช่า เอส วัน เนี่ย
อืม
ค่ะ
มันช่วยได้นะบอกเอ้ยไม่จริงหรอกมั้งมันจะช่วยเราเราได้ยังไงอ่ะใช่ไหม
อืม อืม
บอกลองทานดูนะทานหรือยังวันนี้ทานหรือยังก็โทรมาอยู่นั่นน่ะผมก็เออทานแล้วทานแล้วทานจนหมดไปหนึ่งกระปุก
ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยมันก็
อาการเวียนหัวเป็น
มันมัน
ดีขึ้นไหม
มือชา
มัน
คะ
เป็นไงคะ?
มันมันก็เบาขึ้นหลับเชือกแรกคืออะไรรู้ไหม
เบา
หลับสนิทขึ้น
อื
อ๋อ ไม่ตื่นกลางดึก
ม
ถูกต้อง
อืม
จนกระทั่งพอให้กระปุกที่สองต้องควักเงินซื้อเองละ
อา
นี่
ใช่ไหม
ค่ะ
ผมก็อ่ะซื้อมาให้หน่อยก็แล้วกัน
แสดงว่าก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเนี่ย เรามีความมั่นใจแล้ว เพราะว่ามันเกิดความเปลี่ยนแปลงกับตัวของคุณอาเองถูกไหมคะ?
อืม
ถูกต้องครับแล้วหลังจากนั้นผมก็มาอ่าน
อา อา
อืม
มาอ่านในสรรพคุณของมัน
สรรพคุณค่ะ
เฮ้ย นี่มันถั่งเช่าจากทิเบตเลยนี่หว่าก็เลยเออมั่นใจขึ้นเพราะว่ามันต้องเป็นถั่งเช่าที่เกรดพรีเมียมจริงๆ
อื ม
ค่ะ
อืมใช่
ก็เลยทำให้คุณอามั่นใจมากยิ่งขึ้นบวกกับผลลัพธ์ที่คุณ
ครับ
ใช่
อากินแล้วเห็นผล
ถูกต้องครับ
แล้วมีผลอย่างอื่นตามมาอีกไหมคะนอกจากโรคนอนไม่หลับแล้ว
อืม
พอผมทานไปได้สักสองหรือสามกระปุกเนี่ย
ค่ะ
มือเท้าที่ผมเคยชามันเป็นเหน็บชานะ
อา
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เริ่มดีขึ้น
อืม
นะครับความดันโลหิตของผมผมก็เช็คนะซื้อเครื่องมาเช็คเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ
มันลดลง
อา
แล้วยาตอนยาที่หมอให้มาเนี่ยผมกินแบบตอนนั้นกินทุกวันนะยาของคุณหมอแต่ตอนหลังผมกินแบบสลับ
ค่ะ
สองสามวันกินทีนึงสองสามวัน
อา อืม
จนค่อยๆห่าง
ค่อยๆห่าง
ของหมอไป
ค่ะ
แล้วมันก็ดีขึ้นนะครับ
<chuckles>
อาแต่ว่าต้องบอกขยายความนิดหนึ่งนะ
นะฮะ
แสดงว่าอันนี้คือ คุณอาน่าจะเป็นแบบนี้ คือเรากินยาโรงพยาบาลแต่เราก็กินผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่า
ครับ
เอส วัน คู่กันได้
คู่กันไปก่อน
เสริมกันไป
อืม
เสริมกันไปก่อน
เนี่ย
อืม
เนี่ยคือคำตอบที่คุณผู้ชมหลายคนนั้นมีความสงสัย
ครับ
มีความสงสัยว่า
ครับ
อ้าว แล้วอย่างงี้เราจะกินคู่กันได้ไหม
ก็ ก็กลัวกลัวมันจะจะ
อ
อืม
กลัวมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมอะไรต่อ
า อา
ค่ะ
อะไรแบบนี้
ใช่สรุปแล้วก็คือกินได้กินคู่กันได้นะคะอา
คือกินได้ครับ กินได้ครับ ครับครับ
แล้วหลังจากนั้นมาเราก็กินต่อไปเรื่อย ๆเรื่อย
ต่อไปเรื่อยๆ
ๆ
จนกระทั่งปีนี้นะครับ
อืม
กินตลอด กินทุกวันเลยครับ
โอ้ คุณอาน่ารักมากเลยอะ <laughs>
นะ ผิวพรรณนี่เปล่งปลั่งเลยครับ
เออ
เปล่งปลั่งดูสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ชะลอความแก่ด้วย
อา ใช
มาก
อา
ยัง่ดูหนุ่มขนาดนี้เอาเป็นว่าเราแอบถามดีกว่าเรื่องอย่างว่ายังมีอยู่บ้างไหมคะคุณอา
ครับ โอ้โฮ
โอ้โฮ โอ๊ย เดี๋ยว
แหมพูดแล้ว
<laughs> นี่อุตส่าห์แอบ
เดี๋ยว
พูดแล้ว
ถาม
เออ
เขิน
เบาๆนะอุตส่าห์
เราเรา
เขิน
ถามเบาๆ
แหมก็
<laughs> เออ
เอ่อ <coughs> มันก็พอได้บ้างอะครับ
<laughs>
ครับ
เออ
ครับ พอได้ครับ พอได้ครับ
เออ ด แต่หน้า
คือไม่ต้องมีตัวช่วยอย่างอื่นเลย
แต่แต่หน้าของคุณอานี่คือแบบ
รู้สึกหื่นเลยครับ <chuckles> ครับก็ก็
พอได้ พอได้ <laughs> เออ
ก็ช่วยได้ครับ โดยไม่ต้องพึ่งยาอย่างอื่นเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืม นะคะ
อืม
แต่ก็คือเป็นผล
อื้อฮืออย่า อย่าสะกิดเลยนะเนี่ย โอ้โฮ สะกิดแล้วมันจะ
<laughs>
อืม
นี่ เป็นผล เป็นผลที่คุณต้องได้ เพราะถ้าเกิดพูดไปแบบนี้เสร็จปุ๊บ คุณผู้หญิงหลายคนแบบ อ้าว แล้วอย่างงี้ผู้หญิงจะกินได้เหรอ กินได้
กินได้เลยครับ ก็อาจจะเสริมสร้างฮอร์โมนของผู้หญิง
เออ ถูกต้องนะคะ มันจะไปช่วยเสริมกัน
ครับ ๆ
บอกได้เลยว่าชีวิตรักบนเตียงคุณนั้นจะต้อง happy อย่างแน่นอน Happy Ending
เอ็นนี่
แอนดี้
<laughs> เนี่ยหนูติดคุณอามาแล้วเห็นไหม อะ
<laughs>
แต่ว่านะคะพูดถึงในเรื่องของอาการเจ็บป่วย บางคนและหลายคนเลยแหละ
อืม
ไม่มีใครแบบอยากจะเจอและอยากจะเผชิญหรอก
อยากจะอยากจะเจ็บอยากจะป่วยหรอกอืม
ใช่มันทรมานนะ
ใช่ค่ะ
ต้องมานอนติดเตียง แล้วคนที่รักเราก็
อืม
ก็คอยเป็นห่วงเรา เงินที่เราสะสมมาทำงานมาตั้งหลายปีก็ต้องหมดไปกับกา การรักษา
อย่างเช่นของคุณอาเองในช่วงชีวิตวัยรุ่นที่ทำงานมาแบบ โอ้โฮ ในวงการเรียกได้ว่าหลายสิบปีเลยนะคะ
ครับ
ใช่
หลายสิบปีแล้วครับ
แล้วทีเนี้ยคือจะต้องเจอคนเยอะแยะมากมาย ตอนช่วงนั้นก็ใช้ชีวิตแบบประมาท
ครับ ประมาทครับประมาท
ประมาณ
อืม แล้วจนมาถึงในช่วงแบบ เนี่ย ช่วงอายุพออายุมากขึ้น
ตอนนี้ก็มีทางเลือก
นี่น้องมิ้น
เออ
อืมค่ะ
ทิพย์
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมมีอีกอย่างที่อยากจะบอก
ค่ะ
ช่วงที่ไปถ่ายละครเนี่ย มีอยู่ช่วงหนึ่งระยะหนึ่งอะนะ ความจำมันไม่ค่อยดีบางทีอ่านบทแล้วมันก็ลืม
อื มค่ะ
อ๋อ
มันลืมนะ เฮ้ย เมื่ออ่านแล้ว
มัน
เฮ้ย ก็ต้องเทค เทค โอ้โห ผู้กำกับด่า
อา
เคยถ่ายกับอา
พอมาทานเออ แล้วพอถ่ายด้วยกัน
ใช่ใช่โดน
อ๋อ เหรอ <laughs>
โดนเสร็จพอมาทานตัวนี้เข้าไปเนี่ย
<laughs>
ระยะหลังเนี่ย ความจำมันดีขึ้น
อ๋อ อุ๊ยดีจังเลยอะ
เออ ผมว่ามันก็เกี่ยวนะ ผมผมคิดว่า
แล้วสายตาสายตาเป็นไงบ้างเพราะว่าอยากจะรู้มากเลย
สายตา
เพราะว่ามีหลายคนที่มี เอ่อฟีดแบ็กกลับมา
ตาม ตามวัยอะครับครับ
ค่ะ
ตามวัย
เออ
ตอนหลังนี้ผมก็ขับรถได้ ไม่ต้องใส่แว่น
อืม
นอกจากที่จะต้องอ่านหนังสือ มันจำเป็นใช่ไหมบางครั้งใช่
อาสาย คือสายตาเนาะ
ค่ะ
ใช่ใช่แต่ขับรถได้สบาย
อืม
สบาย
ครับ
อืม นะคะ ก็คือดีขึ้นแหละนะคะ แต่ว่านะคะ คือหลายคนบอกว่า โอ้โฮ ฟัง คุณอาพูดขนาดนี้แล้วหลายๆคนก็บอกเฮ้ยคุณอาพูดจริงหรือเปล่ากินจริงหรือเปล่าอะไร
อืม
อ่าไม่ <laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อดูผมสิครับสุขภาพผมนี่ยังดีอยู่เลยอ่าหกสิบห้าแล้วนะครับ
อย่างเงี้ย อืม เออ นี่บอกได้เลยว่าหกสิบห้าเนี่ยบางคนยังไม่ได้เท่ากับคุณอาเลยนะ
ใช
ค่รับครับ
จริงคุณอาดูแบบ
เดินเหินยังสบายอยู่
อืมยังเล่นแบบหนังและรับบทบูได้
ใช่ไหมคะแต่ก่อนยังเล่นบูด้วยกัน
ยังเล่นได้อยู่ครับแต่จะให้หนักๆเหมือนเดิมนะคงไม่ได้
อืม
ต้องต้องระวังกระดงกระดูกนิดนึง
นะก็ตามวัยเหมือนกัน ครับครับครับ
<laughs> ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
เออ
ครับ
เออแต่ว่าก็คือในเรื่องของสุขภาพและระบบการไหลเวียนของเลือดในร่างกายนั่นก็คือสิ่งสำคัญที่คุณอาคำนึงถึงนะคะ
สิ่งสำคัญ คือจากข้างในนะบางที
อืม
อ่า
มันจะมันจะดี
ใช่เป็นการบำรุงนะคะจากข้างในนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าคือถ้าเกิดคุณผู้ชมหลายคนค่ะที่ดูรายการของเราอยู่แล้วก็มีปัญหานะคะหรือว่าตัวคุณเองคุณพ่อคุณแม่คุณจะทำไร่ทำนาทำสวนทำอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดคุณดูรายการของเราอยู่มีปัญหาตรงนี้ผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่า
อืม
เอส วัน ของเราพร้อมที่จะไปดูแลสุขภาพของคุณอย่างเช่นในวันนี้นะคุณอาเนี่ยกินจริงกินจริงๆและได้ผลจริงถึงได้มาบอกต่อกับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะลานถั่งเช่า เอส วัน ของเราอยู่มาจนถึงจะเข้าปีที่เจ็ดแล้วเราจึงได้กล้าพูดและกล้าการันตีในเรื่องของคุณภาพรวมไปถึงส่วนผสมที่นะคะส่วนผสมและคุณสมบัติดีกว่านะคะที่เขาเนี่ยแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปบางคนบอกว่าหุ้ยแตกต่างยังไงกลับมาไม่ฟังไม่ทันอ่ะให้
ค่ะ ใช่
อืม
คุณโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้แต่วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสามกระปุกนะคะแถมสองกระปุกในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ
โอ้
ค่ะ
รับไปเลยห้ากระปุกในราคา
ถูกต้อง
หนึ่งพันแปดร้อย บาทเอาเรียกได้ว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษสุดๆจริงๆ
ถูกต้องค่ะนะคะและที่สำคัญมากกว่านั้นนะถ้าเกิดใครที่บอกว่ากินยกครัวเลยจ้าหรือว่าซื้อไปฝากก็ได้นะคะคุณอาเออนะคะเพราะว่าในยุคนี้เนี่ยเขานิยม
อืม ได้ครับได้ครับได้ครับดีครับ
แบ่งกันแบ่งแบ่งให้เพื่อนแบ่ง
ให้สุขภาพถูกต้อง
นี่ผมยังบอกต่อเพื่อนๆไปเลย
ให้เพื่อนค่ะ นี่
อ๋อ
อาเพื่อนที่ป่วยอยู่เนี่ยครับ
เนี่ยแหละค่ะเหมาะสุดเลยค่ะกับโปรโมชั่นเซ็ตใหญ่ของเราค่ะซื้อหกกระปุกแถมฟรีสามกระปุกค่ะราคาเต็มค่ะอยู่ที่ แปดพันสิบ บาทนะคะแต่วันนี้คุณจ่ายได้ในราคาเพียงแค่ สามพัน บาทเท่านั้นกระปุกหนึ่งของเรานะคะคือบรรจุทั้งหมดสามสิบแคปซูล
ๆโอ้ อื
ค่ะ
นะคะอันนี้เปิดแบบเปิดใหม่เลยนะ
มๆๆๆอา
เป็นสามสิบแคปซูลและต้องบอกว่าในแคปซูลของเราเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมนะคะทั้งแปดตัวที่ได้บอกไปนะคะ
อืม อืม
อันนี้เราอัดแน่นมากมันแน่นอ่ะมันเต็มมาก
อืม
อืม
แล้วทำตามกฎอย.ทุกอย่างเพราะฉะนั้นนะคะเลขอย.ของเราชัดเจนมาตรฐานของเราก็ชัดเจนนะคะก็คือ
ครับ
จี เอ็ม พี เรามีทุกอย่างครบหมดเลยรวมไปถึงนะคะมีใบการันตีก็คือถั่งเช่าจากทิเบตและแคนเบอ
ค่ะ
อืม
รี่จากอเมริกาคอลลาเจนจากญี่ปุ่น
โอ้
อ่
นี่
ทุก
า
หลายประเทศ
อย่างมาครบ
เอาล่ะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วพี่มิ้งสุดท้ายให้คุณอาฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยได้ไหมคะหกสิบห้าทำยังไงให้ได้อย่างนี้
ค่ะ
อา ก็ อยากจะฝากเรื่องสุขภาพนะครับคือว่าสุขภาพดีเนี่ย มันไม่ซื้อขายกันไม่ได้
ค่ะ
ตัวคุณเองเท่านั้นที่จะต้องดูแลตัวคุณเอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วให้ผลิตภัณฑ์ลานถั่งเช่า เอส วัน นี่นะครับช่วยคุณได้
อ่า
เชื่อผม
เอาล่ะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอามากเลยนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาบอกต่อสิ่งดีๆ ให้กับคุณผู้ชมรวมไปถึงพี่มิกและก็ทิพย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่
ขอบคุณค
ครับครับขอบคุณครับขอ่
ะ
ะ
บคุณครับ